สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแต้วมิตซู TJ นะคะ ที่มิตซูสาขาสายไหมค่ะ วันนี้นะเป็นวันหลังสงกรานต์นะ คนอื่นเขายังหยุดอยู่นะ แต่เราไม่หยุดนะจ๊ะ ลูกค้าจะรับรถวันที่ 17จ้ะ17 เมษายนคนอื่นหยุดสงกรานต์แต้วยังมีการแต่งรถนะคะ กันอย่างต่อเนื่องและนะคะ เดี๋ยววันที่ 17 เราจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะคะ คันนี้เป็นรถของพี่พีชนะ พี่พีชก็เป็น FC จากแถวบางบัวทองนะคะ เดี๋ยวจะมารับรถเองที่โชว์รูมนะ อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆกับโบสีแดงนะคะ วันนี้นะจะพามาชมรถพี่พีชนะซึ่งเป็นรถปาเจโร่ วันนี้เอาใจสายปาเจโร่นะคะ ช่วงนี้นะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มีคนสอบถามในเรื่องของปาเจโร่เข้ามาเยอะมากนะ ซึ่งปาเจโร่ก็มีอยู่หลายรุ่นนะวันนี้ที่จะพามาชมเนี่ยก็คือตัว Pajero Elite นะคะ ซึ่งเป็นสีขาวนะคะ ราคาของตัวรถอยู่ที่ 1,589,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาของตัว Pajero Elite สีขาวนะคะ มาชมกันก่อนดีกว่าว่ามีแต่งอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะคะ อันนี้คือตัวรถนะคะ ซึ่ง Pajero นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ดีเซล 2,400 ซีซีนะคะ แล้วนะคะตัว Pajero Elite เนี่ย สิ่งที่ แตกต่างกันกับของ Pajero นะคะ ก็คือ Elite เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือมีกล้องรอบคันนะคะมีกล้องรอบคัน นี่ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีกล้องรอบคัน ในขณะที่เราเข้าถอยเข้าซองนะคะ ก็จะเห็น preview กล้องรอบคันนะคะ และนะคะตัว Pajero Elite เนี่ยก็ยังคงมีตัว Adaptive Control Adaptive Control มาควบคู่กันกับตัว Cruise Control นะคะ ซึ่งตัว Adaptive Control เนี่ยก็จะแปรผันตรงกับความเร็วของรถคันข้างหน้า ในขณะที่เราเข้าตัว Cruise Control นะ fix ความเร็วไว้เนาะ แล้วรถคันข้างหน้ามีการเหยียบหรือว่าชะลอรถลงเนี่ย รถของเราก็จะช้าลงไปด้วย นี่คือความปลอดภัยในตัว Elite นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ และนะคะด้านหน้านะคะที่เห็นดำๆอะไรพวกนี้นะ อย่างเช่นในเรื่องของตัวครอบซีนะครอบซีนะคะ แล้วก็ตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ สีดำอันนี้เราใส่กรอบให้นะคะ ใส่เขียนคิ้วเขียนตาให้นะคะ แต่ขาดอีกหนึ่งอย่าง คือตรงบริเวณครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ของตามมา อันนี้แจ้งพี่พีทแล้วพี่พีทบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้นะ เราก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็เขียนขอบตาให้นิดนึงนะคะ ฉะนั้นนะคะ ตรงไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ครอบสีอันนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ ถ้ากรณีที่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยไม่ชอบสีดำมันดูเข้มไปอย่างเงี้ยไม่ใส่ได้ไหมนะคะ ของเดิมของเขาก็คือเป็นตัวโครเมียมนะคะ ที่ติดมากับตัวรถนั่นเองนะคะ และนะคะคันนี้นะคะใส่ชุดแต่งนะคะของตระกูลไรเดอร์นะจ๊ะนี่สปอร์ตไรเดอร์ชุดแต่งนะคะก็เป็นชุดแต่งเฉพาะของตัว ปาเจโร่นะคะ ให้ความสวยงามแบบนี้นะคะ มีไฟ daylight อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของคันรถนะคะ แล้วนะคะตรงด้านหน้านะคะคำว่าตรงสื่อปาเจโร่สปอร์ตอันนี้นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะนี่ก็จะให้ความสวยงามมีความเป็น signature ของปาเจโร่ นี่คือความสวยงามนะคะของตัว Elite สีขาวนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันก่อนดีกว่านะคะ ด้านข้างสิ่งที่เพิ่มเติมมาให้เลยก็คือนี่ค่ะ ตัวซุ้มล้อนะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ ใส่ให้นะคะทั้ง4ล้อนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ นี่ก็จะให้ความสวยและความงามแบบนี้นะคะ ก็ ให้แบบขนาดที่พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ส่วนยางนะคะ ยางอันนี้นะคะเป็นแม็กที่ติดมากับตัวรถนะคะ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแม็กนะคะ ก็สามารถ request ได้นะคะ แต่แม็กเดิมของเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิมที่ติดมากับตัวรถ และนะคะด้านข้างค่ะที่เพิ่มเติมมาก็คือตรงบริเวณนี้ค่ะกาบประตูด้านข้างนะคะ อันนี้มีติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ original ของตัวรถไม่มีนะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะกาบประตูด้านข้างก็ช่วยในเรื่องของการกันกระแทกเนาะ1สวยงามอยู่แล้วนะคะ2กันกระแทกเวลาที่เราเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะกันกระแทกกับด้านข้างนั่นเอง ส่วนบันไดตรงข้างตรงนี้นะคะ อันนี้มีติดมากับตัวรถเซค่ะเซ <laughs> อันนี้มีติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะเอาไว้สำหรับเวลาก้าวขึ้นรถเนาะก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และนะคะตรงบริเวณนี้จ้า ตัวรองเบ้ามืออันนี้นะคะ เป็นของมิตซูมอเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นของแท้จากศูนย์นะคะ เป็นเบ้ามือเป็นตัวรองเบ้ามือนะคะ เป็นลาย Kevlar ค่ะซึ่งต้องบอกก่อนนะ ถ้ากรณีที่เป็นของศูนย์เนี่ยตัวรองตัวนี้มันก็จะมีแค่ตัวรองอย่างเดียวมันจะไม่มีตัวครอบนะคะ แต่มันก็จะเผยให้เห็นถึงตัวเบ้ามือจับตรงนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมสีของตัวรถทำให้สวยงามมากนั่นเอง ส่วนตรงบริเวณคิ้วกันศาสตร์นะคะ อันนี้คือว่าเป็นของแท้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ของแท้ของมิตซูมอเตอร์นะก็จะมีตัวหนังสือตรงบริเวณนี้เนาะแล้วก็ มีตัวหนังสือตรงบริเวณนี้เวลาลูบก็จะเห็นชัดเลยหรือว่ามันก็จะมีแสงสะท้อนเนี่ยนะคะคำว่ามิตซูมอเตอร์ อีกหนึ่งอย่างนะคะของพี่พีทนะคะ คือความเฉพาะเจาะจงนะคะ คือปกติแล้วนะคะฟิล์มเนี่ยฟิล์มที่เราแถมมากับตัวรถแต่ปกติต้องจะ present เป็นตัวเซรามิกนาโนเนาะแต่ถ้ากรณีที่ลูกค้าท่านไหนนะคะ มีความชอบเฉพาะเจาะจงนะต้องการฟิล์มยี่ห้ออื่น สามารถ request ได้ไหม request ได้ค่ะ ก็จ่ายเงินส่วนต่างนะคะ ก็ในราคาที่เป็นราคาติดตั้งนะคะ ซึ่งถามว่าถูกกว่าที่ลูกค้าไปติดที่ร้านข้างนอกไหมถูกกว่าแน่นอน เพราะว่า พี่พีทเนาะเขารถคันเดิมของเขาเขาติดฟิล์มยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็เอาไปติดข้างนอกเนาะเขารู้ราคาอยู่แล้วว่าราคามันราคาประมาณนี้ พอถามแต้วปุ๊บราคาอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะพี่ติดเลยจ้าแต้วนะคะ อันนี้นะเป็นฟิล์ม V-Kool นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าอันนี้เป็นฟิล์ม V-Kool ซึ่งนะคะบานหน้าเต็มอันนี้นะคะพี่พีทเลือกเป็นนะคะ VK10 นะคะVK10 และนะคะ รอบคันนะคะก็จะเป็น X05 นะคะเป็น X Series นะคะเป็นฟิล์มของ V-Kool ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือความชอบเฉพาะเจาะจงนะถ้ากรณีที่ใครนะคะชอบใน ระดับฟิล์มที่แบบว่าที่บ้านติดฟิล์มอันนี้แล้วโอเครู้สึกโอเคกับยี่ห้อนี้ต้องการ request นะสามารถที่จะจ่าย top up ส่วนต่างเพิ่มเติมนะราคาเต็มนะคะของฟิล์มทั้งหมดอยู่ที่ 28,000นะคะแต่ถ้ากรณีที่ให้เต้าติดตั้งนะมันก็จะมีส่วนลดนะคะในกรณีที่เราติดตั้งในส่วนของพนักงานนะคะอันนี้สามารถสอบถามกันได้นะคะในรถแต่ละรุ่นไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็นะคะด้านบนนะคะตัวรุ่นของ Elite นะคะเขาจะทำเป็นหลังคาดำอยู่แล้วเนาะของ Elite เขาจะเป็นหลังคาดำพี่พีนะคะมีการติดตั้งตัว rack Carryboy นะคะ 1.6 เมตรเพิ่มเติมค่ะนี่ไซส์นี้เลยนะคะ 1.6 เมตร ซึ่งเป็น rack ของ Carryboy นะคะสามารถที่จะถอดเก็บได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยการไขน็อตแล้วก็ถอดเก็บได้ค่ะและถ้ากรณีที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะคะก็จะสามารถขนสัมภาระได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะเอาไว้ให้แบบสาย touring สายขนอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะคนเต็มคันรถคือพี่พีทเขาบอกว่าครอบครัวเขาใหญ่ขึ้นฉะนั้นเขาก็เลยต้องเปลี่ยนรถนะคะรถคนเต็มคันรถของอยู่ด้านบน perfect ค่ะไปชมกันต่อที่ด้านหลังกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังของตัวรถนะคะด้านหลังของตัวรถนี่จะเห็นถึงความสวยงามนะคะอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะอันดับแรกนะคะก็คือดีตัวครอบไฟท้ายนะคะครอบไฟท้ายก็เขียนคิ้วเขียนตาให้นะคะให้ความครอบดำนะคะให้เหมือนกับด้านหน้านะคะและตรงบริเวณคาดท้ายนะคะนี่คาดท้ายอันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะปกติเราจะเคยเห็นคาดท้ายแบบมีไฟเนาะสำหรับใครที่ไม่ชอบคาดท้ายมีไฟคาดท้ายไม่มีไฟเป็นแบบนี้ค่ะคาดท้ายไม่มีไฟจะเป็นพื้นสีดำนะคะและตัวหนังสือสีแดงนี่ก็จะเขียนด้วยคำว่า Pajero Sport นะคะอันนี้คือคาดท้ายแบบไม่มีไฟนะสามารถ request กันได้นะคะอันนี้แถมและนะคะตรงบริเวณนี้ค่ะอันนี้เป็นนะคะตัวรองนะคะนี่กันรอยด้านท้ายนั่นเองนะคะนี่ตัวรองกันรอยด้านท้ายรองให้แบบอย่างดีเลยนะมันจะมีอยู่2อย่างเนาะแบบเป็นพลาสติกกับแบบเป็นตัวโครเมียมแบบนี้นะคะเราให้เป็นแบบอย่างดีและนะคะตัวรุ่น Pajero GT Plus เนี่ยเขามีประตูท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ตัว Elite จะไม่มีได้เยี่ยงไรนะคะฉะนั้นนะคะท้ายไฟฟ้าก็จะมีในตัว Elite ด้วยนะคะแล้วนะคะสามารถที่จะมีแบบเป็น kick sensor ได้ด้วยนะคะก็คือใช้เท้าเตะนั่นเองนะคะและด้านในของตัวรถจ้านี่อันนี้เป็นผ้ายาง VIP 7D นะคะนี่เลือกสีกันได้ตามใจชอบเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นแบบสีดำนะคะแล้วก็ตัดได้สีส้มจ้านี่คุณแม่มีความแอบแซบนะแอบแซบด้วยการตัดได้สีส้มเนี่ยค่ะให้แบบเต็มคันเหมือนกันนะคะถ้าในกรณีที่นะคะเราพับนะคะพับเบาะเข้าไปนะคะก็จะแบบเรียบเต็มคันเลยนะคะปูตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในของตัวรถกันต่อค่ะว่าด้านในของตัวรถสวยงามยังไงบ้างเชิญค่ะ เริ่มต้นกันที่พรม 7D นะคะ อันนี้คือพรม 7D นะคะ ด้านหน้าก็จะมีใยดักฝุ่นนะคะ นี่ ถ้ากรณีที่เราเปิดตัวใยดักฝุ่นเข้ามาออกมาปุ๊บนี่มันก็จะเป็นพรม 6D แบบนี้นะคะ ใส่ใยดักฝุ่นเข้าไปก็จะเป็นพรม 7D ค่ะ อันนี้คือตัวพรม 7D นะคะ ส่วนตัว scuff plate นะคะของตัว Pajero Sport นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ประตูทั้ง 4 ด้าน เบาะของตัว Pajero รุ่น Elite เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็นะคะปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่หน้านะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคนขับ แล้วก็คนนั่งด้านข้างนะคะ เอนหลังนะคะแล้วก็โยกหน้าโยกหลังขึ้นบนลงล่างนะคะ เป็นการปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมด และที่สำคัญมีในเรื่องของตัวเบาะที่นวดหลังด้วยนะคะ ถ้ากรณีที่ขับรถทางไกลนะคะ สามารถกดเบาะตรงนี้นะคะ ก็จะมีการปรับเบาะนะคะ ให้นูนขึ้นหรือว่าให้มันยุบลงนี่เข้ากับสรีระของคนขับนะคะ เพื่อทำให้ไม่เมื่อยนะคะ ในขณะที่ขับรถทางไกล อันนี้คือตัวเบาะนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอด้านหน้านะคะเขาก็จะมี ตัวจอให้นะคะ เป็นจอที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay หรือว่า Auto Android ได้นะคะ แล้วก็แอร์ทั้งหมดนะคะ เป็นตัวแสดงผลด้วยดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีเกียร์ มีเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮนะคะ และนะคะตรงบริเวณแผงหน้าปัดนะคะ อันนี้เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะคะ และยังคงมีตัวปรับเกียร์ manual นะคะ change เกียร์ manual อยู่ที่ตรงตำแหน่งของตัวพวงมาลัยด้วยนะคะดีสามารถที่จะขับแบบเป็นเกียร์ manual ได้นะคะอ่ะอันนี้คือตัว Elite ขับ 2 นะคะอ่ะความสวยงามนะคะของตัว Elite ขับ 2 นะคะ ในราคาประมาณเท่านี้นะคะ สามารถดาวน์ขั้นต่ำได้นะคะแต่ก็มีตัวโปรโมชั่นให้เนาะสำหรับตัวโปรโมชั่นของตัว Elite นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะในรถขนาดคันที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,400 ซีซีนะคะ ก็ทักถามกันเข้ามาได้นะคะ ตามเพจลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ทักกันเข้ามาตาม inbox หรือกดลิงก์ไลน์แต้วก็ได้นะคะ หรือสามารถที่จะโทรหาน้องแต้วนะคะ 0845155364 เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลโปรโมชั่น หรือว่าเงื่อนไขในการออกรถต่างๆ ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแต้วด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงใจนะคะในการจัดทำคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตบ๊ายบายลาไปก่อน แล้วก็มาพบกันใน EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ